ลองมาลองใส่
อา พามาดูกระเป๋าหนังงูเป็นงานแบรนด์นะคะ ใบนี้ เก้าหมื่น กว่า โอ้โฮ สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีจ้า
วันนี้คุณพี่มาจากประเทศมาเลเซียนะคะ ก็มาซื้อกระเป๋าที่ร้านน้องเอ๋นะคะ แล้วก็ถือกระเป๋าหนังงูนะคะ ของแบรนด์มาให้ดูด้วยใบนี้ เก้าหมื่น กว่าต้องต่อคิวซื้อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
<laughs> อา หนังงูนี่ก็ไม่ใช่ราคาเบาๆนะคะ พี่ๆขานี่ค่ะ เก้าหมื่น กว่านี่ค่ะเจ้าของ โอ้ยน้องเอ๋เป็นบุญน้องเอ๋เหลือเกินได้จับกระเป๋าใบละ เก้าหมื่น อุ้ยพี่ๆ แต่คุณพี่บอกว่าของน้องเอ๋
สวยกว่า
อ้าย ชื่นใจตรงนี้แหละ
สวยกว่าก็ดูความเงาของหนังนี่นี่ขนาดของแพงเนาะ
อา
มันเทียบกัน ก็ได้คือคล้ายๆกับว่า
อืม
พอมันไปอยู่ในช็อปหรูหราแล้วมันก็เป็นราคาอีกราคาหนึ่งแล้ว
อะฮะ ๆ
เปิดดูช่องมีสองช่องเองใส่ตังค์ก็ยังไม่ได้เลย
โอ้โฮ ต่อแถวด้วย
ต่อแถวอีกรอเป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะได้เข้าไป้ดูของในช็อป
โอ งูเหลือมลายหลังใบนี้ เก้าหมื่น กว่า อ้าว พี่ๆ เอา
นางงูบัว
เอา ดูนะ ดูนะ ของน้องเอ๋สวยเด้อ ถ้าอยากได้ <laughs> ถ้าอยากได้นะ
อืม
ก็ทักมาหาน้องเอ๋นะ เดี๋ยวน้องเอ๋จะผลิตอันนี้ให้นี่ กระเป๋าถือแล้วมีสายสั้นเนี่ย
อืม
เดี๋ยวน้องเอ๋จะผลิตให้นะคะ
มันน่ารัก
ทุกคนค่ะ โอ้ย เป็นบุญได้จับนะคะ ใบละ เก้าหมื่น อุ้ย ดูซิพี่ๆเนี่ย เก้าหมื่น เห็นไหม เจ้าของยังบอกเลยว่าของน้องเอ๋สวยกว่า
สวยกว่าสวยกว่ายืนยันสวยกว่าจริง
อุ้ย น้องเอ๋กราบขอบพระคุณนะคะ <laughs> ขอบพระคุณมากเลยที่อนุญาตให้น้องเอ๋รีวิวค่ะ ขอบคุณค่ะ